สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ติ่งแมคโครมีโอกาสมาดูรถนะครับ เป็น อ่า Mark ทู นะครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับ หรือเทียบเท่ากับ อ่า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Mark ทู ครับ พี่ของ Mark ทรี นะครับ <laughs> อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ มาดูเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Isuzu สี่ บี ดี หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะครับ เปิดฝาน้ำมันเครื่องตอนที่เขาติดเครื่องนะครับ เปิดฝาดูแล้วไม่มีไอนะครับ สภาพเครื่องก็ยังโอเคอยู่นะครับ แห้งๆครับ ส่วนที่เห็นท่อไอเสียนี่เขาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ กำลังช่างกำลังจะถอด ท่อไอเสียนะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่มีท่อไอเสียนะครับ <laughs> มาดูที่ปั๊มแพนะครับ ปั๊มแพก็สภาพแห้งๆครับ ปั๊มแพแล้วก็ตรง สวิงตรงนี้ก็ยังแห้งอยู่ครับ สายก็มีเปลี่ยนใหม่ไปบ้างนะครับ บางอันก็เป็นสายเก่าสายเดิมนะครับ สายเดิมก็คงเหลือน้อยแล้วแหละนะ <laughs> น่าจะเปลี่ยน ไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนแตกก็เปลี่ยนนะครับ โดยรวมแล้วตรงนี้ก็ถือว่าแห้งครับ ใช้ได้ครับ มาดูที่ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก ก็แห้งๆนะครับ สภาพ มีการ ผมได้เคยพา ผู้รู้มานะครับ เป็นพี่นะครับ มาดูให้ก็ว่ามีการเปลี่ยนไส้ในไปแล้วนะครับ ฝานอกฝาในนะครับ แต่เสื้อเดิมนะครับ ความเดิมก็คือสีตรงนี้ก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ ภาษาญี่ปุ่นยังอยู่นะครับ เขาเรียกเป็นอะไรอะ เป็น ความขลังของรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ก็ประตูก็มีผุนะครับ แต่เขาจะผุปะผุให้นะครับ ซีเรียนครับ ตรงนี้จะอยู่ ใต้ประตูนะครับ ตรงเก๋งนะครับ ใต้ประตู นะครับ ใต้ข้างเก๋งนะครับ ด้านประตูนะครับ ซีเรียนคันนี้เป็น แอล พี สามแปดเจ็ดแปด ครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ที่ตัวถังนะครับ ตรงใต้กระบอกทั้งสองข้างนะครับ คนบูมนะครับ แอล พี สามแปดเจ็ดแปด เหมือนกันนะครับ ซีเรียนของ Mark ทู นะครับ คันนี้ครับ ก็จากนี้เราก็จะมา ลองระบบกันครับ ครับ ค่อยๆ ติดเครื่องแล้วก็ค่อยๆเดินออกมาครับ ขยับรถออกมาก่อน ถ้าเร่งเครื่อง แรงหน่อยนะครับ รถก็จะเร็วครับ ตามรอบเครื่องครับตอนนี้คันเร่งดึงครับ ก็กำลังก็ยังดีนะครับเดินเลี้ยวอะไรพวกนี้ นี่ครับลองยืดลองอะไรเครื่องยังไม่เร่งครับเครื่องค่อยๆเดิน ตัวนี้ไฟฟ้าตัดแล้วนะครับ น่าจะไม่ใช้แล้วเดินเร็วนะครับเนี่ย เร่งเครื่องน่าจะเดินเบา ลองดูกำลังครับ มาตักดินกองนี้แหละครับ แล้ว ตักลมหน่อย <laughs> นะครับสวิง ก่อนหน้านี้ผมได้มาลองก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีการช่างมาปรับสวิงให้อะไรให้ก็ ดีขึ้นครับตอนแรกมันมีเสียงแล้วก็เบรกเหมือนเบรกสวิงไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้ลองอยู่ สองสาม ครั้งแล้วครับก่อนจะตัดสินใจนะครับ นี่ครับบุ้งกีใหญ่ครับคันนี้ <laughs> ประมาณเมตรสิบครับ วัดดูแล้วนะครับเมตรสิบใช้ปลายดินอุ้มๆแล้วยกก็กำลังดีอยู่ครับ แสดงว่า ปั๊มยังฟิตอยู่ <laughs> เอ่อเขาบอกว่า ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารถที่เดินเร็วนะครับแสดงว่าปั๊มยังดีนะครับยังสามารถปรับ pressure ปรับ balance อะไรได้เพิ่มอีกนะครับ นี่ให้พี่เขาลองดูบ้างครับ พี่ตุ๋ยนะครับ เขาใช้มาร์คทีอยู่แล้วเคยซ่อมเคยอะไร นะครับนี่นะครับเราก็ต้องหาผู้รู้นะครับมาช่วยปรึกษานะครับ ที่เสียงดังนิดนึงก็เพราะว่าท่อพักไม่มีนะครับ ขอเขาลองก่อนเขากำลังจะใส่แต่เราลองก่อน <laughs> บุ้งกีใหญ่มากครับนี่ ท่อพักไม่มีครับกำลังดีครับจับดินอุ้มยกไม่ เครื่องไม่โหลดนะครับนี่นะ แต่บุ้งกีจริง มันเล็กกว่านี้ครับบุ้งกี เอส เค ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังข้อเสนอครับฝากติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับสวัสดีครับ